วัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้มี แปด วิธีทำงานให้มีความสุข มาเล่าให้ฟังค่ะ หนึ่ง เผื่อเวลา อย่าออกจากบ้านไปทำงานด้วยเวลาที่เราคิดว่ามันจะทันนะคะ เพราะสิ่งที่ไม่คาดฝันระหว่างทางนั้นมีเยอะเชียวค่ะ เช่นรถเสีย อุบัติเหตุ น้ำท่วม ทำถนน ปิดการจราจร การไปทำงานสายเนี่ยนะคะ นอกจากไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจในการทำงาน คุณยังขโมยเวลาทำงานและเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน ที่เขามาทำงานได้ทัน สอง ทักทายกัน ยิ้มแย้มแต่เช้า กล่าวคำทักทายเพื่อนร่วมงาน ทำให้การเริ่มต้นวันทำงานกันอย่างอารมณ์ดีเบิกบานแจ่มใส อย่าก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวนะคะ โดยไม่สนใจใคร เพราะคุณทำงานคนเดียวไม่ได้ จริงไหมคะ และโลกนี้ไม่มีใครเจอกันโดยบังเอิญแน่นอนค่ะ สาม สร้างมิตรให้มาก ยิ้มแย้ม ทักทาย ไต่ถาม แบ่งปัน ช่วยเหลือ และจริงใจ สิ่งเหล่านี้สร้างเพื่อนในที่ทำงาน ให้รักใคร่คุณได้ทุกวัน ยิ่งมีคนที่รักคุณอยู่รอบกาย คุณจะทำงานทุกวันได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ ข้อที่สี่ อย่าด่า ที่ที่คุณทำงาน การแสดงออกในความไม่พอใจในสถานที่ที่เราทำงานอยู่เนี่ย ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรมากไปกว่า ทำให้เรายิ่งไม่เต็มใจในการทำงาน ที่ทำงานไม่ดี แต่คุณก็ยังต้องทำงานที่นั่น ที่ทำงานไม่ได้ดั่งใจ แต่สิ้นเดือน คุณก็ยังรับเงินเดือนจากที่ทำงานนั้น ยิ่งคุณไปวิจารณ์ด้านไม่ดีของที่ทำงานให้คนภายนอกฟัง เขาคงสงสัยว่าไม่ดีคุณจะทำงานอยู่ทำไม ในที่ทำงานที่คุณด่าว่าอยู่ทุกวัน ข้อห้า เปลี่ยนที่ตัวเอง อาจจะไม่มีทุกอย่างที่ได้อย่างใจไปทั้งหมดนะคะ ทั้งระบบ ทั้งคน ทั้งสิ่งแวดล้อม ถ้าเปลี่ยนโลกภายนอกไม่ได้ ให้เปลี่ยนที่ใจของเราเองนะคะ และคุณจะอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ได้อย่างรับได้และมีความสุข หก ผิดก็แก้ไข เวลางานผิดพลาด ถ้าหาแต่คนรับผิด โทษระบบ โทษลูกค้า โทษฝ่ายขาย โยนความผิดกันไปมาเนี่ย หาคนรับผิดชอบไม่ได้ งานก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไป และมีแต่คนผิดใจกันเท่านั้นเอง ถ้าผิดที่เราก็รับผิดไปนะคะ ไม่ต้องหาข้อแก้ตัว ว่าจริงๆแล้วไม่ผิด ผิดแล้วแก้ไข ยังดีกว่าโยนให้ใครๆรับผิดชอบ เจ็ด ให้โอกาส คนทำผิดกันได้ พลาดกันได้ แต่ไม่ควรทำผิดอะไรซ้ำซาก การให้อภัยทำให้ใจเราอะเบาสบาย ให้โอกาสใหม่ ทำให้เห็นการปรับปรุงตัว การเข้าไปช่วยเหลือทำให้ได้รับการขอบใจ การขอบคุณ การเข้าไปให้กำลังใจ ทำให้เขาอะเห็นว่าใครคือมิตรภาพ คือเพื่อนแท้ แปด ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าดูถูกกัน ตำแหน่งการศึกษา หน้าที่การงาน ฐานะ รูปลักษณ์ของคนเราไม่เท่ากัน อย่าถือว่าตัวเองสูงกว่า ดีกว่า มีมากกว่า เพราะยังไงคุณก็อยู่ในเรือลำเดียวกัน การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งชนชั้นในที่ทำงานเนี่ย รังแต่จะสร้างความเกลียดชัง